เรียนหมูป่าร้องยังไง ฮะ หมูป่าร้องยังไงลูก
ไก่ไก่ร้อง
ไก่ร้องยังไง
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ยแมวแมวร้องยังไงลูก
เมียว
เมียวไอโบโบร้องยังไง
โม
หมาหมาร้องยังไงหมา ฮะ หมาน้อยนะนี่หมาใหญ่ร้องยังไงหมาใหญ่เห่ายังไง หมาใหญ่ ฮุ่งฮุ่ง
เอางั้น
<laughs> หมูป่าร้องยังไง เป็ดร้องยังไงเป็ด ห่านร้องยังไงห่าน อีกอักอีกอักอีกอัก <laughs> หงออีโบอีควายควายร้องยังไงควาย ไก่ตัวเมียขันยังไงไก่ตัวเมีย ไก่ตัวผู้ล่ะ ไก่ตัวผู้
แล้วก็ ตรงนั้นอยู่ไหนนะ
เต่าร้องยังไงนะ
เต่า
<laughs>